สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีใครทีมันชาแนล นะทั่วทุกมุมโลกนะครับนะวันนี้เราก็มาพบกันใน คลิปแรกนะครับ วันนี้เป็นวัน ที่ 10 เดือนกันยายน 2567 นะครับนะ วันนี้ก็แสดงความดีใจนะครับกับพี่น้องนะครับผู้สูงวัย ทุกท่านนะครับ ก็จะได้รับเงินสวัสดิการทางรัฐจัดให้ นะเงินก็จะเข้าบัญชี ที่ท่านไปแจ้งไว้นะครับ เงินที่ทางรัฐเขาจัดไว้ให้นะครับเดือนละ600ถึง1,000 นะ แล้วก็คนที่มีอาการคนพิการพวกนี้นะครับ พวกที่มีติดเชื้อ HIV ก็เป็นสวัสดิการก็ดีใจนะครับ เงินถึงแม้จะไม่มากไม่มายสำหรับคนที่มีเงิน แต่สำหรับคนที่ ไม่มีเงินนะครับ คนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบากนะครับ ถ้ามีเงินก้อนนี้เข้ามานะครับเขาก็สามารถที่จะซื้อ <coughs> อาหารการกินซื้อพวกน้ำปูน้ำปลานะครับเพื่อซื้อพวกนี้พอจะได้วันหลายวัน ก็ดีใจด้วย นะครับ ก็สิ่งวันนี้ทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนก็ประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ เงินสวัสดิการส่วนนี้ก็จะเข้ามานะ ผู้สูงวัยนะครับนะผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะสำหรับที่ยกเว้นค่าการบำนาญนะ คนที่ได้รับสวัสดิการจาก หน่วยงานมาแล้วนะครับ จากทางรัฐทางราชการแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดสิทธิ์ส่วนนี้ไปนะครับ ก็จะไม่ได้นะ ก็อย่าไปคิดมากนะครับ ก็ตัวเองมีสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ ช่วยรัฐประหยัดเงินงบประมาณด้วย ก็ดีใจนะครับใช้เงินให้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ ลูกหลานก็อย่าไป บังคับขู่เข็น อย่าไปบังคับขู่เข็น อย่าไปฉ้อโกง เงินพ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายนะครับขอให้ได้เงินส่วนนี้ได้บำรุง นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับปู่ย่าตายายของเราด้วย นะครับ นี่วันนี้ก็ขอแสดงความดีใจ นะเรื่องที่สองนะครับก็ดีใจนะครับกล่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ ความคืบหน้า ในโครงการต่างๆนะครับ อายุตั้งแต่ 16 ปีนะครับขึ้นไปที่มีรายได้ไม่เกินเดือนละ 70,000 นะมีเงินบัญชีในบัญชีฝากไม่เกินในรอบปี 67เนี่ยนะครับ 6667 เนี่ย ไม่เกิน 500,000 <coughs> และไม่เคยถูกปฏิเสธนะครับ สวัสดิการของรัฐภาครัฐมาก่อน นะมีคุณสมบัติครบพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการลงทะเบียน หรือไม่ก็อย่างน้อยๆก็ได้ลงทะเบียนนะคนจนไว้ถือบัตรประชารัฐไว้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ ก็ต้องรออีกรอบสอง รอบแรกเขาจะให้คนที่ ข่าวความเคลื่อนไหวน่าจะ 100% นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงวันจ่ายก็เราก็ถือว่าสัก 90% ก็แล้วกัน ก็น่าจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้แหละนะครับก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ หวังว่าทุกอย่างก็คงจะเป็นไปตามกรอบนโยบายเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ทางรัฐบาลทางผู้ ตัวแทนของทางรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีหลายท่านก็ได้ประกาศมา ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็คงจะสร้างความสุขให้สำหรับคนที่รอคอยได้ในส่วนหนึ่ง แต่สำหรับใครที่มองว่ามันไม่จำเป็นมองว่าไม่สำคัญนะครับสำหรับคนที่มีเงิน ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยให้ประชาชนที่เขาไม่มีเงินนะครับเขาได้มีโอกาสได้ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างนะครับให้เกิด การความสุขบ้างแบ่งปันความสุขให้กันและกัน อย่าได้ไปสร้างความขัดแย้งกันเลยเนาะนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกัน เรือล่มในหนองทองจะไปไหนนะครับ เงินก็เปรียบเทียบแล้วก็ ผมชอบการเปรียบเทียบคำหนึ่งที่บอกว่าเงินเนี่ย โครงการนี้ก็เหมือนกับว่ารัฐเนี่ยนะครับล้วงจากกระเป๋าซ้ายนะครับมาใส่กระเป๋าขวาเท่านั้นเองเงินไม่หายไปไหนครับเงินอยู่ในประเทศเราเนี่ยยกเว้น นะครับเอาไปซื้อ หรือว่าเอาไปใช้ ใช้จ่ายในส่วนที่ เป็นกิจกรรมสีดำสีเทา เช่นการพนัน หรือว่ายาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นหรือของหนีภาษีอย่างเงี้ยนะครับเงินมันก็จะหายไป แต่ถ้าตราบใดที่เรายังใช้เงินนะครับเอาไปซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อได้มาซึ่งปัจจัย4เนี่ย เงินก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับเงินก็หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ คนที่มีสินค้าขายก็จะมีรายได้ รัฐบาลก็เก็บภาษีได้นะครับเงินก็อยู่เนี่ย เทียบแล้วก็คือ นโยบายทุกอย่างที่แจกไปนะ เงินก็กลับไปหาทางรัฐบาลเหมือนเดิม ไม่ต้องคิดว่าทำไมมันจะเข้าเจ้าสัว เราซื้อสินค้านะครับรัฐบาลก็เก็บภาษีได้ หลายคนก็มองมีอคติบอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะหาเงินให้เจ้าสัว ถ้าเราอยากเป็นเจ้าสัวก็ได้นะเราทำกิจการร้านค้าไว้นะครับนะ พอได้เงินก้อนนี้มานะครับท่านก็จะได้เป็นเจ้าสัวเหมือนกัน <laughs> นะอันนี้ก็ให้กำลังใจก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจพวกเรานะคนไทยนะครับลืมตาอ้าปากได้สักที และข่าวดีความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะครับค่าเงินบาทของเราก็ยังแข็งค่า ก็บ่งบอกว่าเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นที่ยอมรับของโลก ทำให้ธนาคารนะครับปรับค่าเงินบาทของเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นมา มันจะมาแตะที่33บาท50ตังค์เนี่ย ต่อ1ดอลลาร์เนี่ยเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้มันก็อยู่ประมาณ30บาทกว่า33บาทนะครับถึง34บาท ช่วงนี้นะครับก็ จะทำให้ นักลงทุนนะครับที่ ส่งสินค้าไปส่งออกสินค้าก็จะ มันจะการแข่งขันมันจะลดน้อยถอยลงหน่อยเพราะว่าเราสินค้าเราก็จะราคาแพงขึ้น เพราะว่าเราการอัตราแลกเปลี่ยนเรามัน สูงขึ้น1 ดอลลาร์แลกเงินได้น้อยลงพูดง่ายๆแล้วใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ทำธุรกิจแม้แต่ YouTube เนี่ยนะครับรายได้ก็จะลดลง รายได้ก็จะลดลงนะครับ100 เหรียญเนี่ยเมื่อก่อนจะได้ 3,600 3,700 ทีนี้100 เหรียญก็จะได้ 3,300 3,400 หักภาษีด้วยนะก็จะเหลือสัก 3,000 ประมาณนี้นะครับมันก็จะได้น้อยลง ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเราแพงขึ้น <laughs> นะใครคิดว่าจะ ทำเงินได้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงนะครับทุกอย่างนะครับถ้าทำเกี่ยวกับการค้ากับต่างประเทศ นะถ้าเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับการกับต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะได้ ลดน้อยถอยลงนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับได้อย่างเสียอย่างครับได้อย่างเสียอย่าง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในขณะนี้นะครับในสังคมเรา แทนที่จะปล่อยให้ประเทศชาติเราเดินไปในทิศทางที่มัน เนี่ยไปตามระบบตามกฎระเบียบตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ เขาก็ทำตามรัฐธรรมนูญแหละครับก็มีนักร้อง นะต่างๆก็ร้องพยายามร้องทุกเรื่องร้องทุกอย่าง มันคล้ายๆกับว่าเด็กงอแงนะครับนะมันเหมือนกับเด็กไม่ได้ ดังที่ตัวเองอยากได้ก็ร้องงอแงกระจองแง นะมันทำให้เห็นว่าคนพวกนี้นะครับ นะมันไม่เปลี่ยน มันไม่ยอมเสียสละนะครับเอาใจตัวเองเอาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเอง อยากจะได้เนี่ยเป็นใหญ่ไม่คำนึงถึงภาคส่วนรวม นะภาพส่วนรวมเนี่ยคนส่วนรวมประชาชนส่วนรวมจะเป็นไงกูไม่สนแหละ กูอ้างว่าเป็นคนรักชาติรักแผ่นดินอยู่คนเดียว เป็นคนที่ยึดมั่นใน ระบอบระเบียบกฎหมายคนเดียว มีช่องทางให้กูทำกูก็จะทำโดยไม่คำนึงถึงแหละครับว่ามันจะไปถ่วง นะ ถ่วงความเจริญนะถ่วงการพัฒนาถ่วง ขั้นตอนในการที่จะขยับพัฒนาไปเรื่อยๆก็ไปร้อง นะก็คิดดูก็แล้วกันนะครับใครจะ คิดยังไงก็ตามนะครับส่วนนะผมเองนะครับผมมองว่าคนพวกนี้เห็นแก่ตัวครับนะคนพวกนี้เห็นแก่ตัว นะก็ถ้าร้องก็ร้องให้มันได้เป็นอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับอะไรที่มันเขาทำผิดมากๆนะทำผิดในเนี่ยต่อหน้าที่เนี่ย เอาไว้ตรวจสอบนะเขาใช้ งบประมาณแล้วก็คอร์รัปชันงบประมาณเนี่ย ผมอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้มากกว่าเช่น เนี่ยคอร์รัปชันเรื่องเนี่ยการทำถนนหนทาง การนำเงินลงสู่ ท้องถิ่น เวลารับเหมาเนี่ยไปเวลารับเหมาไปเนี่ยอย่างเช่นการซื้อดินทำถนนทำ ลูกถนนลูกรังอย่างเงี้ยนะครับ ให้งบประมาณไป100เที่ยว100ตันอย่างเงี้ยไอ้100คิวอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเขาฮั้วกัน เอาดินไปลงแค่50คิวอย่างเงี้ยก็เบิก100คิวอย่างเงี้ยน่าจะไปติดตามเรื่องอย่างนี้ นะมันจะได้ช่วยทำให้ประหยัด ทำให้คุณภาพภาษีของรัฐนะลงไปถึงเงิน 100% มีคำกล่าวของก็มีเพื่อนฝูงที่เขาทำงานอยู่ในพวกรับเหมาก่อสร้างเขาบอกว่า พวกที่ทำงานกับภาครัฐเนี่ยเขาบอกว่าเงิน มีเพื่อนคนหนึ่งมันเสียชีวิตแล้ว มันเคยรับจ้าง มันเคยรับงบประมาณรัฐไปในการเจาะบาดาลเจาะประปาเจาะน้ำบาดาล ตามงบประมาณของรัฐนะ ปรากฏว่าเนี่ยเงิน5 ล้าน10 ล้านที่มันงบประมาณมา มันจะถึงคนรับจ้างเนี่ยไม่ถึง 30% นอกนั้นก็โอ้โหโดนหักโดนหักโดนหัก ก็อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เนี่ยพวกเราแล้วก็เขาคุยกันเล่นๆว่าไงนี่ บอกว่าเงินบาทเงิน100 บาทลงถึงจริงๆอ่ะลงถึงในหน้างานจริงๆไม่เกิน30 บาท เขาบอกว่าถ้าไม่มีการหักเบี้ยบ้ายรายทางนะไม่มีคอร์รัปชันนะเขาบอกนะอันนี้เรื่องเล่านะไม่รู้จริงไม่จริง เขาบอกว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถนนเนี่ยน่าจะปูด้วยทองคำแล้วเขาบอก <laughs> ประมาณนี้เขาเรื่องเล่ากันในวงนะ <laughs> อันนี้ก็ฝากให้เป็นข้อคิดกันแล้วกัน นะถ้าจะร้องน่าจะร้องพวกนี้นะครับสนับสนุนให้ตรวจสอบ การใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐนะให้มันได้ 100% นะให้มันได้คุณภาพจริงๆ นะการตามถนนหนทางไม่ว่าท้องถิ่นงบประมาณในส่วนท้องถิ่นเองทางอบจอบตทางเทศบาลตำบล เทศบาลเมืองเนี่ยท้องถิ่นเนี่ย โอ้โหใช้จ่ายกันแบบไม่มีแผน ทำถนนหนทางไปตามไร่ตามนาตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะก็น่าจะดูว่ากันเนี่ยส่วนเนี้ยน่าจะให้ตรวจสอบ นักร้องน่าจะทำถ้าทำเรื่องเหล่านี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า หรือว่าก็สอดสายสายตาดูว่าใครที่ค้าทำธุรกิจสีเทาสีดำนะ ไม่ว่าหวยใต้ดินไม่ว่าปล่อยเงินนอกระบบไม่ว่าเจ้าพ่อ ไม่ว่ายาเสพติดอย่างนี้นะครับนี่นะพวกนักร้องต่างๆเนี่ยทำเอาข้อมูลส่วนนี้ร่วมงานกับภาครัฐ ช่วยกันปราบปรามและป้องกันนะพวกนี้น่าจะดีนะมันจะเกิดประโยชน์กับประชาชน นะแทนที่จะมาขัดขวางเรื่องโอ้ไม่เป็นท่านะ เอาเวลาไปที่ไปเอาข้อมูลเหล่านี้นี่ที่เก่งเหลือเกินข้อมูลเรื่องอื่นรู้มากนะครับ แต่ข้อมูลพวกยาเสพติดพวก หวยใต้ดิน พวกเจ้าพ่อหวยใต้ดิน พวกทำอะไรผิดกฎหมายนี่ไม่ยอมไม่มี นะ ก็ฝากไว้กันแล้วกันนะครับบ่นตามภาษาคนไทย นะบ่นตามภาษาคนไทย เราก็อยากจะให้เมืองไทยของเรานะครับ พัฒนา อยากให้คนไทยรักกันและสามัคคีกัน นะแทนที่จะมาคอยขัดแข้งขัดขากันนะ ก็อยากจะให้ส่งเสริมกัน นะทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์นะครับ จะได้อิจฉาริษยากันนะด้วยคำปรารถนาดีจากช่องทีไคทีมันชาแนลครับ นะก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ สนับสนุนได้ทุกช่องทางที่ YouTube เปิดให้นะครับนะอย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ